ค่ะนอกเหนือจากปีนี้จะเป็นปีมหามงคลนะคะที่แสดงความยินดีปลาบปลื้มปิติให้กับคนไทยทั้งประเทศแล้ว อีกหนึ่งเรื่องที่น่ายินดี
อืม ครับ
สำหรับคนไทยเรานะคะครม.ไฟเขียวการไหว้ค่ะเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ ประเภทการทักทายแล้วก็การแสดงความเคารพแบบไทยค่ะ นายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยนะคะว่าครม.ได้มีมติเห็นชอบการกำหนดให้การไหว้เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ ประเภทการทักทายและก็การแสดงความเคารพแบบไทย เนื่องจากการไหว้ของไทยถือว่าเป็นการแสดงออกทางสังคม หรือธรรมเนียมปฏิบัติที่ผูกพันกับวิถีชีวิตของคนไทยมาอย่างยาวนาน แม้ว่าการไหว้จะเป็นสิ่งที่ไทยและประเทศอื่นๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รับเข้ามาจากสาธารณรัฐอินเดีย ผ่านทางคติความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนาพุทธ แต่ได้มีการนำมาปรับและก็พัฒนาจนมีความหลากหลาย มีความลุ่มลึก แล้วก็มีความหมายในการแสดงออก จึงทำให้การไหว้ของไทยแตกต่างจากประเทศอื่นๆ การเสนอให้การไหว้เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ ประเภทการทักทายและก็การแสดงความเคารพแบบไทย จึงเป็นการสร้างเอกลักษณ์และวัฒนธรรมของชาติ เพื่อให้เกิดการสืบทอด การแสดงความเคารพแบบไทยให้คงอยู่ตลอดไป
ครับผมประกอบกับนะครับทางด้านของคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติครับได้เห็นชอบด้วยนะฮะเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงสาธารณสุขครับและสำนักงานราชบัณฑิตและสภาพิจารณาเห็นชอบแล้วในหลักการนะครับที่ผ่านมาครม.ได้เคยมีมติ เห็นชอบการกำหนดสัญลักษณ์ประจำชาติไทยและภาพสัญลักษณ์ประจำชาติไทยสามสิ่งได้แก่ช้างไทยดอกราชพฤกษ์ดอกคูณนะครับและศาลาไทยและให้ปลากัดไทยเป็นสัตว์น้ำประจำชาติรวมทั้งให้นาคเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติประเภทสัตว์ในตำนานกันด้วยนะครับ